มะนาว หน้านี้มะนาวไม่มีน้ำเนาะทุกคน น่าทานไหมคะพร้อมเสิร์ฟจ้า ตามด้วยข้าวคั่ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขาดไม่ได้คือปลาร้าจ้ะทุกคน ตามด้วยข้าวคั่ว อ่า น้ำปลา น่าทานไหมคะพร้อมเสิร์ฟจ้า น่าทานไหมคะทุกคน สีสันอันนี้เขาแถวบ้าน ทุกคนแม่เมรีทำก้อยกุ้งค่ะก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งนะคะ ทุกคนแม่เมรีทำก้อยกุ้งค่ะก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทุกคนแม่เมรีทำก้อยกุ้งค่ะก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน สีสันอันนี้เขาแถวบ้าน ชูรส มะนาว ตามด้วยข้าวคั่ว หน้านี้มะนาวไม่มีน้ำเนาะทุกคน น่าทานไหมคะพร้อมเสิร์ฟจ้า พริกป่น หรือ ชูรส มะนาว ปลาร้าหน่อยนึง น่าทานไหมคะพร้อมเสิร์ฟจ้า ขาดไม่ได้คือปลาร้าจ้ะทุกคน หน้านี้มะนาวไม่มีน้ำเนาะทุกคน ปลาร้าหน่อยนึง น่าทานไหมคะพร้อมเสิร์ฟจ้า ปลา เรียกก้อยกุ้ง กุ้งเต้นนะคะนี่ ทุกคนแม่เมรีทำก้อยกุ้งค่ะก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งนะคะ หน้านี้มะนาวไม่มีน้ำเนาะทุกคน น่าทานไหมคะพร้อมเสิร์ฟจ้าทุกคนแม่เมรีทำก้อยกุ้งค่ะก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งนะคะ น้ำปลา พริกป่น หรือ ชูรส มะนาว พริกป่น ตามด้วยข้าวคั่ว หน้านี้มะนาวไม่มีน้ำเนาะทุกคน ชูรส มะนาว ปลาร้าหน่อยนึง ชูรส มะนาว น่าทานไหมคะทุกคน สีสัน อันนี้เขาแถวบ้าน